บ่ค่าย
มันอมลูกแล้ว
เมื่อคืน
มันขึ้นบ้านมันขึ้นนั่นกินลูกชิ้น มันสิใกล้มันก็เสียดายแม่น้องตายอาปากบาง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 มันเลยสูนมัน
วันนี้กินหมูย่างนะคะ กี่ย้อนนะ
อืม
บอกว่าค่ายออกแม่ค่ายออกแม่
มันไม่ใช่ผมแบบค่ายจะแม่มันกับ
มันก็บอกค่าย
มันจอดออกมาห่อนๆนะ
เอาหล่อเอาหล่อเนี่ยปากมันว่าสิตบมันออกอยู่
เขาว่าเดี๋ยวเนี่ยกินมาส่งกันนะโอ้ย
กินเขาเนี่ย
เอาเนาะ
มันมันกินหยังเขาได้ยังกินยังกินมาส่ง
มาส่งหยัง
เขาพัดยังบ่เขาว่า
ได้คือกันนี่ล่ะ บ่แม่นติ
บ่อีอาอ้อมพัดอัน
กินเนื้อย่างนะคะ
พัดตะเภาไว้อยู่หั่นนะอีแม่เอาบ่เอา
เบิ่งเปื่อยปะ
ทางสิเขามายามใดบ่บัดนี้อีเก๋มันเมียไปบ่
เส้นแซ่บว่าเส้นนิ่มนี่ดิ
ภาพมันโอเค
หืม
สารถูกเนี่ย
อีเก๋มันทันได้เมียดอก
หืม
ปูเฮ็ดหยั
ตัดใหม่
บ่ปูเฮ็ดหยังบ่บ่ปู
ง
อุ้ยหยังนัง
อันนี้ผู้สาว
อ่า อันนั้น
ไปมันสุกอย่างอันใส่
อีนั่นก็ว่าเย่มันสิมาหับ
จาก
ไปมาห่ำ
เย่มันอีเก๋
ของเย็นมันมีอยู่สิ
เอาเย่มันกันนั่น
ที่เอาเส้นมาใส่ในเส้นแซ่บบ่
บ่มีจังได๋
อันอันใหญ่เขาไปเก็บนั่นหน้ามันกินเขาไป
ไปเอาเอามาให้หน่อย
ฮะ
ปล่อยมาหน่อยสิเนาะ
เก็บเห็ด
ป้ามันนี่นั่น
เนาะมันก็ได้ถุงหน่อยปานนี้ตายเอ้ย
เนี่ยมัน
อ๋อจื้อเรียกข่อยบ่ได้เป็นผู้เรียกเส้นแหม
เอาอันนั้นไม่ได้ตู้เย็นเขาดิใส่ เติมดูเขาจะกินได้บ่
ได้เส้น
เอาทิ้งแล้ว
เอาชิมเลยสิฝน
มันนั่นแล้ว ย่านเอามากินอีกแล้วเอาทิ้ง มันเบิ่งสภาพเรา
อย่างนี้เลยเหรอแม่บ้าน
เบิ่งสภาพแล้วมันบ่มันบ่ผ่านอ่ะนะก็เลยเอาทิ่ม
ยุ่งที่บอกไปเอาอยู่
เราก็เขียนเองนะ เรา
โถเนี่ยที่เรากินเขากับสมปลามันจะออกมาจาก อืม
เขากินข้าวแล้วจ้ะ
อืมเขาก็สมปลา
ไปไปย้อน
อืม
อาไปยายพงว่ากินข้าวไปตีเดียสิ
อืมที่กิน